นี่คือกลุ่มสาวสวยวัยใส กลุ่มนักเรียนหญิงเพิ่งขึ้นชั้นม สี่ กัน ทั้งสามเป็นเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่มต้น ถึงจะมีนิสัยไม่เหมือนกัน แต่ก็คบหากันมาได้ตลอด เก๋เป็นเด็กสายกิจกรรมที่ร่วมกิจกรรมโรงเรียนหลายอย่าง ทับทิมถูกเรียกว่าแม่ผาเพราะใจดีและชอบช่วยเหลือคนอื่น และจิ๋วสาวสวยสุดโดดเด่นที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่มของแก๊งนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของจิ๋วทั้งกลุ่มเลยมาฉลองวันเกิดกันที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด
ขอบใจพวกแกมากเลยนะเว้ย ที่เลี้ยงวันเกิดฉันน่ะถึงจะเป็นฟาสต์ฟู้ดก็เหอะ แหมจะเอาอะไรกับเด็กอย่างพวกฉันล่ะ ได้เท่านี้ก็ดีถมแล้วนะ ใช่ แต่ของขวัญน่ะพวกเราเลือกมาอย่างดีเลยล่ะ
ของขวัญที่เก๋กับทับทิมเลือกมาให้จิ๋วก็คือกิ๊บติดผม ถึงจะดูธรรมดาแต่มันเรียกว่ากิ๊บโชคดีที่จะนำความโชคดีมาให้กับคนติด
อะไรกันเนี่ย วันเกิดเพื่อนทั้งทีให้กิ๊บติดผมอันเดียวเนี่ยนะพวกแก เธอนี่ขี้บ่นจริงเลยนะ นี่ของขวัญนะยะ นี่น่ะเป็นของจากร้านกระต่ายตาเดียวเลยนะ ถึงแม้จะมีแต่ของประหลาด แต่ว่ากันว่าก็ทำให้สมหวังได้ด้วยล่ะ กิ๊บอันนี้นะเขาเรียกว่ากิ๊บโชคดี จะทำให้คนติดมีแต่โชคดีด้วยแล้วนะ จ้าจ้าจะเก็บไว้อย่างดีเลย
ถึงจิ๋วจะบ่นเรื่องของขวัญแต่วันต่อมาเธอก็ติดกิ๊บที่เพื่อนทั้งสองให้เป็นของขวัญมาโรงเรียนทันที และไม่รู้ว่าเป็นเพราะกิ๊บที่เธอติดมาหรือเปล่าปกติจิ๋วที่เป็นคนสวยเด่นอยู่แล้ววันนี้ยิ่งดูมีรัศมีจับออร่าเปล่งปลั่ง แถมยังในระหว่างเรียนจิ๋วก็ถูกครูเรียกให้ตอบคำถามจนนึกว่าซวยไปแล้ว แต่เป็นว่าจิ๋วตอบได้เพราะบังเอิญตอนเช้าเธอได้ยินเพื่อนคุยเรื่องที่ถามพอดีแล้วจำได้จนครูยังแปลกใจ โหเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ยปกติเธอไม่เคยตอบคำถามได้เลยนี่นะแอบไปขยันอ่านหนังสือมาแล้วหรือ พอตอนกลางวันไปซื้อขนมปังสุดโปรดที่หมดเป็นประจำก็ได้แถมมาซะงั้นเพราะวันนี้แม่ค้าถูกหวยเลยใจดีแถมให้ และยังมีทั้งรุ่นพี่เท่ๆกับเพื่อนหนุ่มๆห้องอื่นทักไลน์เข้ามาจีบจิ๋วอีกเป็นแถว ชนิดที่เธอยังงงว่าไปแอดเธอมาตอนไหน แต่จิ๋วก็ไม่คิดอะไรนอกจากปลื้มปิ่มที่ตัวเองฮอตขึ้นมา แล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ นี่เธอน่ะคือจิ๋วห้องสามใช่หรือเปล่า
เออใช่ใช่ค่ะ
คือพอดีว่ายายไมายที่เป็นดรัมเมเยอร์อยู่ดันตกบันไดขาหักเขาก็เลยให้มาถามว่าเธอจะช่วยเป็นแทนได้ไหมนะ อยู่ๆเธอก็ได้เป็นดรัมเมเยอร์ที่ใฝ่ฝันมานานชนิดที่ลอยใส่พานมาถวายตรงหน้าโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
พวกเธอดูสิ ตอนนี้อะไรอะไรรอบตัวฉันก็ดีไปหมดเลยอะอยากได้อะไรก็ได้ นี่มันคงจะถึงเวลาที่ฉันจะได้เฉิดฉายแล้วสินะ จ้าจ้าแหมนี่เพิ่งจะโชคดีแค่วันเดียว ทำอย่างกับประสบความสำเร็จไปทั้งชีวิตเลยนะ <laughs> ยังไงก็ยินดีด้วยนะ พยายามให้เต็มที่เลยล่ะ
แต่ในระหว่างที่ทั้งสามคุยกันนั้นจิ๋วก็แอบเการอยบางอย่างที่แขนของตัวเองอย่างผิดวิสัย ตรงแขนของจิ๋วมีรอยผื่นที่ขึ้นมาได้หลายวันแล้วและคันมากแถมยังคันมากขึ้นเรื่อยๆและรอยผื่นที่ว่าไม่ได้มีแค่ที่แขนแต่ยังมีตามจุดอื่นๆด้วยโดยเฉพาะที่หลัง ซึ่งจริงๆจิ๋วก็รู้สึกคันอยู่ตลอดแต่พยายามอดทนไว้ไม่ยอมเสียหน้า
แล้วนี่พวกแกรู้ไหมเมื่อวานน่ะนะฉันเจอยายแก่ขายขนมคนหนึ่งท่าทางสกปรกด้วยแหละ เขาน่ะพยายามจะขายขนมให้ฉันแต่ฉันน่ะคงไม่ซื้อหรอกของท่าทางสกปรกแบบนั้นน่ะน่าเกลียดจะตายแค่เข้าใกล้น่ะฉันยังไม่อยากจะเข้าใกล้เลยอ่ะ ฉันก็เลยสวนกลับไปว่านี่ป้าของสกปรกแบบนั้นน่ะฉันไม่ซื้อหรอกนะ โหยหน้าหงายไปเลยแกแล้วฉันก็เดินสวยๆออกมาเลยอ่ะ
ซึ่งนิสัยชอบพูดไม่รักษาน้ำใจดูถูกคนอื่นแบบนี้ก็มีมานานแล้ว ทั้งเก๋กับทับทิมก็รู้นิสัยส่วนนี้ของจิ๋วดี
เฮ้ยนี่เธอไม่น่าไปพูดแบบนั้นเลยนะ จริงด้วยถึงจะไม่ซื้อแต่ก็ไม่น่าจะไปพูดแบบนั้นเลยนี่นา
แต่จิ๋วก็ไม่เคยที่จะสนใจคำเตือนจากเพื่อนทั้งสองมิหนำซ้ำ
นี่ทับทิมเธอไม่ต้องทำตัวเป็นแม่พระตอนนี้เลยนะเธอเองก็พอกันนั่นแหละ ฉันเห็นนะเมื่อวันก่อนที่โรงอาหารน่ะเธอให้เด็กมหนึ่งแซงคิวซื้อข้าวก่อนใช่ไหม แหมอยากจะกินเด็กสินั้นล่ะ เฮ้ยจะบ้าหรือไงอะจิ๋ว ฉันน่ะได้ยินน้องเขาคุยกันว่าต้องรีบกินยาฉันก็เลยให้เขาซื้อก่อนจะได้รีบกินข้าวกินยาต่างหากล่ะ ฮะส่วนยีเก๋ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ได้เป็นดัมเมเยอร์ก่อนแก ที่แกเข้าไปสมัครตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่ได้สักทีก็อย่างว่าเลยนะ ก็คงจะเห็นแววฉันมากกว่านี้เนาะไม่ต้องอิจฉาหรอกนะ เฮ้ยฉันไม่เคยคิดแบบนั้นซะหน่อย แกได้เป็นฉันก็ดีใจด้วยไม่เห็นต้องพูดกันแบบนั้นเลยนี่นา
แล้วรอยผื่นบนตัวของจิ๋วก็เริ่มแผ่ขยายมากขึ้นและคันมากขึ้นชนิดที่ว่าจิ๋วพยายามแอบเกาก็ปิดไม่มิด ซึ่งการกระทำของจิ๋วก็อยู่ในสายตาของเพื่อนทั้งสอง จนเพื่อนทั้งสองต้องพูดความจริงว่า กิ๊ฟโชคดีที่ทั้งคู่ให้เป็นของขวัญนั้นทำให้โชคดีจริง แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามพูดจาไม่ดีหรือคิดชั่วร้ายไม่งั้นจะทำให้มีผื่นคันขึ้นเต็มตัว และที่เอามาให้เป็นของขวัญจิ๋วก็เพราะต้องการจะแก้นิสัยพูดไม่ดีของจิ๋ว ระหว่างนั้นผื่นบนตัวของจิ๋วก็ขยายอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ผื่นน่าขยายไปทั่วทั้งตัว คอและแขนจนจิ๋วคันยิบไปทั้งตัวหยุดเกาไม่ได้
ทำไมมันคันแบบนี้เนี่ย ทั้งคันทั้งแสบทั้งร้อนด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอโทษพวกแกด้วยฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดมันจะแย่ขนาดนั้นพวกแกช่วยฉันด้วย
เก๋กับทับทิมก็เริ่มรู้สึกกลัว เพราะผื่นที่ขึ้นบนตัวจิ๋วมันดูน่ากลัวจนทำอะไรไม่ถูก
เฮ้ยทับทิมนี่มันเริ่มจะน่ากลัวแล้วนะทำไงดีอะเออเอายาออกมาสิเร็วเข้า
เก๋รีบหยิบยาเม็ดหนึ่งออกมา มันเป็นยาที่ใช้แก้คันและลบฤทธิ์ของกิ๊ฟโชคดี เป็นเหมือนประกันที่เผื่อไว้ส่งมาให้พร้อมกับกิ๊ฟโชคดี แต่ในตอนนั้นเองที่รอยผื่นได้แผ่ออกมาจากกิ๊ฟโชคดีลามไปทั่วใบหน้าของจิ๋ว หน้าของจิ๋วได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นอีกคนที่ดูน่ากลัวราวกับปีศาจร้าย
<laughs> ขอบใจพวกแกทั้งคู่มากเลยนะที่เอามาให้นางนี่ใช้ ช่างเป็นคนที่มีปากชั่วร้ายน่ารังเกียจดีจริงๆข้าชอบนักขอร่างนี้ไปเลยละกัน และตอนนี้ข้าก็หิวเหลือเกิน
แล้วอยู่ๆที่คอของเก๋กับทับทิมก็มีรอยมือปรากฏขึ้น ทั้งคู่ถูกบีบคอและยกลอยขึ้นด้วยอาคมของผีร้ายที่ยึดร่างของจิ๋วเอาไว้ ทันใดนั้นหน้าของจิ๋วบางส่วนก็คืนมาแทนที่หน้าของผีร้าย
แก อย่าอย่าอย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะนะฉันขอร้อง เอาฉันไปข เดียวก็พอ
โอ้โห ยังเหลือสติอีกเหรือเนี่ยรักเพื่อนเหมือนกันนี่นาก็ดีแล้วไงเดี๋ยวก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วในท้องข้าไง
แก ทับทิมฉันขอโทษนะที่เป็นคนแบบนี้ ฉันฉันไม่โกรธกับสิ่งที่พวกแกทำหรอกนะเพราะทุกอย่างมันเริ่มมาจากความผิดของฉันเอง ไม่นะจิ๋วพวกฉันขอโทษ ปล่อยพวกเรานะ
ในจังหวะที่ทั้งหมดพยายามดิ้นรนอยู่นั้น เก๋ก็เตะเม็ดยาไปหาจิ๋ว
จิ๋วรีบกินยานี้เราเข้า
จิ๋วที่ยังพอมีสติอยู่บ้างได้ใช้กำลังใจที่เหลืออยู่บังคับมือตัวเองให้คว้ายาเม็ดนั้นและรีบกลืนลงไป
น้อยพลาดจนได้เจ้าพวกตัวแสบเอ้ยไว้โอกาสหน้าเถอะ
ในทันทีที่กินยาเข้าไปเจ้าผีร้ายก็ไม่สามารถควบคุมร่างของจิ๋วได้ และผื่นตามตัวของเธอก็ค่อยๆหลุดลอกออกไป หลังจากนั้นถึงจิ๋วเก๋และทับทิม จะผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายแต่ทั้งสามก็ยังคงรักกันดี จิ๋วเองก็พยายามจะปรับปรุงนิสัยปากไม่ดีของตัวเอง ถึงจะมีหลุดอยู่บ้างแต่ก็มีเพื่อนทั้งสองคอยช่วยตักเตือน
กิฟโชคดีหนึ่งในชุดกิฟดัดนิสัย ชุดกิฟที่สามารถมอบผลประโยชน์มากมายหลากหลายให้กับผู้ที่ติดแต่มีเป้าหมายในการใช้จริงๆคือแก้นิสัยไม่ดีหรือแย่ๆของผู้ที่ติดเพราะมีเงื่อนไขข้อห้ามที่แตกต่างกันไป ตามกิฟแต่ละอันจึงควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และตอนนี้เรายังมีประกันทางแก้ไขให้หนึ่งครั้งเมื่อคิดว่าอาจจะอันตรายเกินไป แต่ทางเราจะไม่ขอรับผิดชอบหากมันสายเกินไป
ยินดีต้อนรับสู่ร้านกระต่ายตาเดียว เรามีสินค้าที่ทุกคนต้องการ เพียงแค่บอกความแค้นของคุณมา เราจัดหามาให้ รับรองผลลัพธ์ถูกใจอย่างแน่นอน สินค้าเรามีไม่จำกัด ไม่ต้องรีบโทรมานะ เพราะความแค้นนั้นรอได้ <laughs>